ทึนทึนทึน
เอ้ยเด็ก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 ตื่นเต้น
ทัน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 นี่
นี
เขาแพ็คมาอย่างดีครับ
่ gaming โน้ตบุ๊กเลยนะครับบีม อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ป้าบาสสั่งโน้ตบุ๊กมาให้น้องบีมนะครับ สั่งจาก เจ เอ บี นะ ให้เขามาส่งที่บ้านก็คือจ่ายเงินไปก่อน ก็คือคลิปเนี้ยที่ป้าบาสถ่ายเนี่ย จะบอกเล่าประสบการณ์สำหรับคนที่ซื้อของออนไลน์ เพราะตอนเนี้ยมันเป็นช่วงโควิด แล้วทุกคนเนี่ยต้องอยู่บ้าน การซื้อของออนไลน์ที่มาส่งแล้วมาส่งที่บ้านอ่ะมันก็สะดวกดี ซึ่งบางคนก็กล้าซื้อและบางคนก็ไม่กล้าซื้อนะครับ สิ่งแรกที่ของมาส่งอ่ะ สิ่งที่เราทำได้คือเราก็มองกล่องรอบๆอ่าแม่บีหมุน สำรวจสำรวจว่ากล่องบุบไหม
ดูว่า กล่องเสียหายฉีกขาดบุบไหม
ใช่แต่เนี่ยมันเป็นโน้ตบุ๊กเป็นอิเล็กทรอนิกส์คือถ้าบุบมากอ่ะเราก็ไม่ต้องเซ็นรับ เพราะก่อนหน้าเนี้ยปาบาสสั่งตู้เซฟมา <laughs> กล่องบุบและข้างในตู้บุบเลย ไม่รู้ก็เลยเซ็นรับไปแต่ไม่เป็นไรนะที่ที่เห็นคือบุบหน่อยหนึ่งตรงนี้ แต่ข้างในมันก็จะมีกล้องอีกชั้นหนึ่งซึ่งรอยบุบก็ไม่ได้บุบรุนแรงอะไร ก็คือถ้าเราจะไม่รับสินค้าเนี่ย เราอย่าเซ็นรับของแล้วก็ไม่แตะไม่ต้องไปแกะกล่องดูเลยก็คือไม่ไม่รับของแล้วก็ให้ขนส่งเนี่ยตีกลับไปที่บริษัทอ่าโอเคมาแกะกัน
มาดูกันครับ
ใช่มาดูกัน แต่ เจ บี ปาบาสเคยสั่งตัวสำรองไฟมาแล้วเขาก็แพ็คมาค่อนข้างจะดีเลยแหละ
ใช่เขามีกล่องสองชั้นอะ
ใช่ เขาถ่ายวีดีโอให้ดูตอนแพ็คของเลยนะ
หรือใครซื้อของออนไลน์ก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้เพื่อแบบได้ดูว่าสินค้าข้างในมีครบไหม
สั่ง ใช่ถ่ายวีดีโอเก็บไว้ด้วยก็ดี นี่สั่งไปเมื่อวานตอนเช้าวันนี้มาแล้วอะเร็วมาก อืม
ทึนทึนทึน
เอ๊ะเด็ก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 ตื่นเต้น
ทัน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 นี่
นี
เขาแพ็คมาอย่างดีครับ
่ gaming โน้ตบุ๊กเลยนะครับบีม
อุ้ย
อันนั้นของแถมของแถมของแถม
มีหมวกเลยครับ
รู้สึกว่าครบรอบ ยี่สิบ ปีมั้งถ้าซื้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเขาจะแถมหมวก
อุ้ยมีอะไรเนี่ยหลายอย่าง
มีกระเป๋า
อุ้ย
อันนั้นเป็น gift set โน้ตบุ๊ก
อ๋อมี
อืมของแถม
เนี่ยเมาส์ด้วย
ใช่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 
มีแผ่นรอง
อ่า แล้วก็มีกระเป๋าอยู่ข้างใต้โน้ตบุ๊ก คือถ้าซื้อของออนไลน์อะเลือกเป็นชำระเงินปลายทางอะก็สบายใจ
สะดวก
อืมถ้าถ้ากลัวว่าจะไม่ได้ของอะนะเลือกชำระปลายทางเอา
นี่ครับอ๋อนี่ข้างใต้เขาจะมีนี่ครับ
อ่านี่ไงกระเป๋า อ่ะเดี๋ยวเอากล้องกล้องนี้ออกไป อันนี้เป็นกระเป๋า เอาของแถมใส่ในกล่องแล้วยกกล้องออกไปให้เหลือแต่กล่องโน้ตบุ๊กเขาก็จะมีใบเสร็จรับเงินให้เราที่แม่บีถือไปบาบาสดูทรงแล้วว่าลงบีมอาจจะต้องเรียนออนไลน์อีกหลายเดือน และโน้ตบุ๊กก็มันก็สะดวกกว่า บีดูที่กล้องบุ๊บอ่ะ
ไม่บุบไม่บุบ
มีมีบุ๊บไหม
มีนิดนึงตรงเนี้ยนิดนึง
แต่ก็ไม่น่าจะสะเทือนถึงข้างใน
นิดนึงเออน้อยน้อยอันนี้อาจจะเกิดจากแบบการวางซ้อน
มา
อุ้ย
รุ่นนี้ยอดนิยมเลยนะครับ
ว้าว บีมอะไรเนี่ย
อะไรอะสติกเกอร์เหรอ
ดราก้อนบอล
สติกเกอร์มาติดแน่เลย
ไม่ใช่ดราก้อนบอล
หรือว่า
สติกเกอร์ติดกล้องเขาไปงั้นละ
ก็เหมือนแบบมาติดที่เครื่องไง
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยตัวเครื่องโน้ตบุ๊กแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะมาดูกัน
แทนแทน
มีร่องรอยไหมไม่เอี่ยมไหมแม่บีสังเกต
แทนแทน
พอแม่บีตาดีว่ะปะบาส
ไม่แน่นอนครับเพราะว่านี่กรีดเองกับมือเลย
อ่า เป็นไง
ไหนเปิดยังไง
อะไรบีม
ดูสิสิ
บีบีบีเอาที่ชาร์จไฟออกมาเลยเดี๋ยวเราเสียบชาร์จเลย
อ่ะอ่ะ
แกะดูว่ามีอุปกรณ์อะไรแถมมาให้บ้าง
เพิ่งอย่าเพิ่ง
บีเพิ่งเปิดบีเพิ่งเปิด
มีคู่มือครับมีคู่มือมาให้
อยากจะเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
มีอุปกรณ์นี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่รู้เอาที่ชาร์จอย่างเดียวเนี่ยอื่นค่อยดูอันไหนอะ
มีสายไฟด้วยอ่ะ
น่าจะเป็นอะไรมั้งอะไร
เนี่ยเนาะ
อ่ะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ในกล่องกันละ
ยอดนิยมเลยเหรอ
โอ้รุ่นนี้ยอดขายเดือนหนึ่งเป็นร้อยเครื่อง ของขาดด้วย
อยากดูเลย
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
อ่านี่ที่ชาร์จ
นะออกมาออกมา
ใส่ไฟ
ดูหลา
อ่าไว้ต่อกัน
ค่ะ
ไว้ต่อกัน หมดแล้ววะ
เออ
อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะแค่จะมาบอกขั้นตอนการสั่งซื้อของออนไลน์แล้วบอกเพื่อเป็นประสบการณ์สำหรับคนที่ไม่กล้าซื้อนะ ก็แม่บีเขาเช็คสินค้าแล้วก็คือปกติดีทุกอย่างเครื่องนี้ป้าบาสซื้อมา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ โอเคคลิปนี้เราไม่ได้เป็นการรีวิวสินค้านะเราถ่ายทอดประสบการณ์การรับของเวลาซื้อของออนไลน์แล้วของมันมีมูลค่าเยอะอ่าโอเคเดี๋ยวเราสามคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อายา
บ๊ายบาย
เด็กอยากเล่นแล้ว